วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นั่นอยู่เนื่องจากว่าเน็ตผมเหลือ1นะครับ แต่ก็ช่าง
อะไรเหลือหนึ่งเน็ตเนาะ ทุกคนเรามีช่องแล้วนะฝากกดติดตามด้วยนะคะก็คือ
ใช่เรากำลังถ่ายคู่กันอยู
ใช่่ ก็คือช่องเราชื่อว่าดิริน
วันนั้นนะครับ
กับภูมิใจนะคะ
ใช่ของผมมาเป็นดอแคสแนป
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ใช่
แคทแนป พี่เปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็นชื่อดัมมี่ดัมมี่เฮ้ยเมื่อกี้พี่ได้กี่เพชรนะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอตุยแป๊บนึงนะคะ ผมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเคกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
นี่ไง
มาเร็วๆ
เดี๋ยวพี่วามนะ1 2 3 4 5 6ไม่ไง
เฮ้ยอันนี้ไงนี่โอ้โหสว่างจ้า
ทำไมของพี่เป็นผม พี่กดวาร์ปไม่ได้อะเมื่อกี้
มาเร็วๆเอ้า
พี่กดวาร์ปไม่ได้
พี่ทำไมตัวพี่เป็นแบบนี้ อ๋อ โอเค โหลดละ
เพิ่งโหลดอะเพิ่งโหลด
โอเคเจ๊จะเอาด่านอะไร
เข้าใจไหมเพิ่งโหลด
เจ๊จะเอาด่านอะไร
พี่จะเอาด่านพี่จะลบหน่อยนี้ทิ้ง
ด่านไหนอะ
ไม่ดีกว่าเอาอันนี้ เป็น test โชว์
ด่านอะไร
test เป็นด่านคูบอดี้อะ
อุ้ยสร้างเสร็จแล้วเหรอ
เป็นด่านเป็นประตูอะ
ไม่มีคนวิ่งไล่ใช่ไหม
มี
มีเหรอ
ไม่มี
อ๋อ
นี่คืออันนี้คือต้องใช้กุญแจแต่ว่าเราไม่มี
เจ๋ง เจ๋งสร้างไม่เสร็จแล้วเนี่ยรู้เลยเนี่ย
เหมือนไหมเหมือนในเกมไหม
เหมือนอยู่นะ
เตเตเต
โอเค ใจมาเล่นด่านพี่หน่อยสิ
ไปนั่งขอเปลี่ยนด่านก่อน โอเคเนื่องจากแล้วอะผมมาปีมีด่านนี้ด้วยนะครับเล่นเล่นมานี่
โอ้ใช่ ขอแก้ไขด่านแป๊บ แป๊บนึง
มีอัปเดตใหม่
แป๊บนึง
ก็คือเป็นตัวใหม่ ครั้งที่แล้วเราเจอกันเล่นกันอะไม่รู้ว่าต้องเล่นอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเราอยู่คนละบ้านกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังมากางเต็นท์ เรามากางเต็นท์นะครับ ที่นี่เรามา
ไม่ใช่ ก็คือเรามาพักผ่อนก็คือที่ภูทับเบิกนะคะ
ใช่ ผมมีอันใหม่ก็คือนี้ ทำไมมันกดช้าจัง
อะไร
ผมมีนี่ด้วยนะครับคุณบาวดี้ คุณ
คุณเบาดี
หัวล้านจะเรียกคุณหัวล้านก็ได้ หัวล้านจะเป็นยังไง
ทุกคนมันไม่ไปอ่ะ
รีบมาแล้ว
โอเคกดแล้วกดอะไรอ่ะอยู่โอเคเรากดพื้นจบ อะไรอ่ะกดยังไงอ่ะ
มัน อะไร
อยู่ใต้นี้ปะนี่ไงกดได้ละ ไม่กดแรงละอ่ะ
ทำไมร่วง ทำไมอันนี้อ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ชื่อ
อันนี้คืออะไร
เฮ้ย ก็เขาหันมาดูสโนว์ไง
พี่จกแล้ว พี่จกแล้ว พี่จกแล้วเน็ตพี่แหลกอ่ะพี่เน็ตพี่แหลก
จบคืออะไร โอเค
เน็ตพี่แหลกกันดิ นี่เน็ตพี่แหลก
แล้ว
โอ้โห
ทุกคนมันตรงไหมอ่ะ
ดูเพดานเกอร์
ใจมันตรงไหมเนี่ย ตรงไหมอ่ะ
ไม่รู้
โอเคไปกันเอ๊ะ โอเคลงไปก่อน ชิบไม่ตรงแฮะ โอ้ตาย
อ๋อตรงมา โตะโตะเดี๋ยวรีบ
โทษที ทำให้หน่อยดิ
นี่รีบ
ทำให้หน่อย
มา
ทำพื้นให้หน่อย โอเคโอเค งั้น
ลิน มันเล่นหน่อย พี่ไม่ได้กดไลค์ด่านเล่นสักด่านเลย
ก็กดสิ
พี่อยากปีนขึ้นไปอ่ะ อยากปีนขึ้นไปอ่ะ
ไม่ได้เลย
โทษทีนะ ชั้นที่หนึ่ง <laughs> หนึ่งไม่รู้ เอ้ย
ทุกคนเราบินไม่ได้อะทำยังไงอะ บินไม่ได้อะ
เป็นอะไร
บินอะบินไม่ได้
เอ้า
นี่ไงดูดิ ทุกคนเราบินไม่ได้ทำไงอะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ทำให้ เดี๋ยว
อันนี้มันพื้น
นี่ไม่ได้ละต้องแก้กดนี้ก่อน
อ๋อ
ต้องเลื่อนบล็อกด้วยเลื่อนบล็อกแล้วก็กดใหม่
ปึ๊บ
เล่น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ไม่เห็นตัว snowball เอ๊ะไม่เห็น
บู
ตัว snowball นี่มาดู
ได้ปะนึง
เดี๋ยวอันนี้คือ impossible นะ ก็คืออันที่เราอยากเก็บปี้ๆอ่ะ impossible จริง เล่นอยากรู้ไหมนี่คืออะไร
อะไร
อันนี้คืออะไรอยากรู้ไหม อันนี้
แป๊บนึง
อ่ะคืออยากรู้ไหม
อะไร
ทุ่งนาไง
อ๋อ
ทุกคนครับผม
โอเค
ช่วยตรวจด้วยนะครับ นี่ไง อันนี้คืออันใหม่เลย ใหม่ครับผมอันนี้คือใหม่
ชึบชึบ
อันนี้คือใหม่นะครับผม
ชึบชึบ
แล้วก็ผมอ่ะได้สร้างใหม่ๆด้วยนี่ไงตรงนี้ตรงนี้
ที่จริงก็กำลังถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละ
ใช่โอ้พอเข้ามาในทุ่งนาแล้วเกมแหลก
โหยังไม่สุดอีกอ่ะ
จริงเหรอ
อีกยาวเลยอ่ะดูดิ
จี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 
โอเค
ลิงอย่าลืมทางที่เป็นทางกลับด้วยนะทางกลับอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้
อันนี้ปรับให้มันตรงอ่ะอันนี้
อันทางกลับเดี๋ยวพี่ทำให้
ไม่ปรับอันนี้ให้มันตรงก่อนดิ
ไปนึง ขออย่างหนึ่งอย่าไปแตะ บนพื้น พื้นเซอร์นะครับผม ไม่ใช่พื้นเกอร์ พื้นเกอร์ ไปไหนอ่ะ
ทั้งสอง โอเคแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไปไลฟ์
โอเครีบมาเล่นด่านพี่ก่อน มาโชว์เล่นด่านพี่ โชว์เล่นด่านพี่ โชว์ให้ทุกคนรู้ว่ามาเล่นด่านพี่
ได้แหละ
โชว์ทุกคนมาเล่นด่านพี่เร็ว
ทำยังไงอ่ะ
โอ้โหลิลินแม่พี่ส่งรูปเต็มเลย
จริงดิรูปอะไรอ่ะ
ใช่
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะเนี่ยงงอ่ะ
โอเค เกี่ยวอะไร
ค้นหาเหรอใจอันนี้พี่ไปไม่ได้
ใช่ ไหน
เนี่ยอันเนี้ยขึ้นไปไม่ได้
มันนี่อย่าให้มันหัวมันโชว์ฮ่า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 
เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำ
โอ้โห
ไงเฮ้ย
ว้าว
มันที่จริงมันมีพื้นร่องหนอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้
ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้ เดินเดินเดินโอ้ เร็วเร็วเร็วเอาใหม่เอาใหม่ โอเคมาตรงนี้ตรงนี้ โอเค ทุกคนถ้าคนอย่าลืมมาเล่นถ้าเกิดทุกคนเห็นผมแบบเป็นคนดังสร้างแบบนี้นะครับก็อย่าลืมบอกว่าชอบไหมนะครับ
ไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้เต็ด